ลูกค้าซื้อนาคชมพูแล้วฝากเลี้ยงไว้จึ้งทุกต้นเลยค่ะ นี่เห็นไหมเนี่ย สวยทุกต้นเลยค่ะ นี่อย่างต้นเนี้ยค่ะ ถ้าใบล่าสุดเขาเผือกใช่ไหมเนี่ยจริงๆแอดมินก็แทบจะเรียกเผือกเลยนะคะ <laughs> ถ้าออกมาอีกเอ่อเผือกมาเยอะๆแบบนี้อีกนะ ที่สวนมี standby ให้นะคะ อันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนี่ ซื้อไว้กับแอดมินยังไงได้ต้นสวยออกจากสวนแน่นอนค่ะนี่ นี่โอ้โหขอขิงตัวเองนิดนึงนะคะ นี่สวยมากค่ะ สวยมากค่ะ สวยมากค่ะ นี่คือที่ซื้อไว้แล้วฝากเลี้ยงไว้ทั้งหมดเลย แล้วก็นี่ด้วยนะ นี่ค่ะ นี่ พี่ๆคนไหนที่อยากได้นาคชมพูไว้ติดสวนเนาะได้ต้นสวยจริงๆออกจากสวนก็ทักมาหาแอดมินได้เลยค่ะ นี่แอดมินยังมีหลายๆต้นเลยค่ะ ที่ยัง standby ไว้อยู่นะคะ นี่ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ทักมาได้เลยค่ะนี่ งานดีจ้า